สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกครั้งทางช่อง Up Comment นะครับ วันนี้เราจะมาแปลคอมเมนต์ต่างชาติกันอีกเช่นเคยนะครับ คอมเมนต์นี้ผมนำมาจาก channel ใน YouTube ช่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเข้าใจว่าเป็นคนจากฟิลิปปินส์ที่มาทำงานอยู่ในกรุงเทพนะครับ มีหลายวิดีโอเลยที่ไปท่องเที่ยวกรุงเทพนะครับ แล้วก็มีการรีวิวเกี่ยวกับอาหารไทยด้วยนะครับ ชื่อช่องว่า Quim from Bangkok สำหรับวิดีโอนี้นะครับคุณควิมเนี่ยก็ได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับ รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับที่กำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับ มีการนำกราฟิกเกี่ยวกับสถานีต่างๆของสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ แล้วก็มีการไปถ่ายทำโครงการนะครับที่กำลังก่อสร้างกันอยู่ แล้วก็มีคอมเมนต์จากชาวต่างชาตินะครับ โดยเฉพาะชาวฟิลิปปินส์มาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากเลย เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนต่างชาตินะครับ โดยเฉพาะชาวฟิลิปปินส์เกี่ยวกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูกันนะครับ ก่อนอื่นก็อยากจะบอกว่าการฟังคอมเมนต์ของต่างชาตินะครับ เป็นภาพสะท้อนที่ดีอันหนึ่งนะครับสำหรับการมองเห็นภาพของประเทศเรานะครับ เพราะบางทีเนี่ยเราอยู่กับมันทุกวันเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้ตัวหรอกว่า มีความคืบหน้ามีโครงการพัฒนาอะไรไปในประเทศเราบ้างนะครับ บางทีเราอยู่กับมันนานๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นความเคยชินแล้วก็ความเบื่อหน่ายไปนะครับ การได้มาฟังคอมเมนต์ต่างชาติที่เขามองออกมาจากภายนอกนะครับ มามองประเทศเราเนี่ยก็ทำให้เราได้มองเห็นภาพนะครับของประเทศเราได้ดีมากขึ้น เอาล่ะ เราไปเริ่มฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติเกี่ยวกับรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูกันเลย ไปเลยครับสำหรับความเห็นแรกนะครับ เป็นของเจ้าของช่องเองที่พูดถึงรายละเอียดต่างๆของรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูนะครับ เขาว่าไว้อย่างนี้นะครับ ระบบขนส่งมวลชนสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรี เป็นหนึ่งในระบบขนส่งมวลชนที่วางแผนไว้ในแผนแม่บทการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลหรือ เอ็ม แมป โครงข่ายรถไฟฟ้าสายสีชมพูได้รับการวางแผนเพื่อรองรับความต้องการเดินทางของกรุงเทพมหานครตอนเหนือตาม เอ็ม แมป ที่สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและการจราจรกำหนดให้รถไฟฟ้าสายสีชมพูเป็นระบบขนส่งมวลชนขนาดเล็กในส่วนของโมโนเรลแบบยกระดับ โครงการนี้เป็นระบบโมโนเรลมีระยะทาง สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตร สถานีตลาดมีนบุรีมีบทบาทสำคัญมากในระบบขนส่งสาธารณะ ผู้สัญจรสามารถไปยังใจกลางกรุงเทพและพื้นที่อื่นๆได้เช่นกัน สายสีชมพูมีการวางแผนเพื่อรองรับความต้องการการเดินทางของกรุงเทพตอนเหนือระหว่างเขตมีนบุรีและจังหวัดนนทบุรี ศูนย์ซ่อมบำรุงตั้งอยู่บนเนื้อที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย ตารางเมตร หรือ สองร้อยยี่สิบเก้า ไร่ใกล้ถนนรามคำแหง ระหว่างซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง และคลองสองต้นนุ่น เนื่องจากสถานีขนส่งที่สถานีปลายทางรถไฟจะสะดวกในการใช้งานมากขึ้น และยิ่งไปกว่านั้น สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่สถานที่นี้ยังสามารถให้บริการผู้โดยสารได้ไม่เพียงแต่รถไฟฟ้าสายสีชมพูเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสายสีส้ม เนื่องจากสถานีนี้เป็นสถานีเชื่อมต่อระหว่างการขนส่งทั้งสองสาย อาคารจอดจรที่สถานีมีนบุรี อีกสิ่งหนึ่งที่สามารถสร้าง Park and Ride ได้คือ สามพัน คัน ครับ แล้วก็มี comment จากคนไทยมาเสริมนิดนึงนะครับ รถไฟฟ้าสายสีชมพูมีประโยชน์มากสำหรับผู้โดยสารที่อาศัยอยู่รอบนอกกรุงเทพ สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีม่วงเมื่อต้องการเข้าสู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ซึ่งอยู่ไกลมากประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร comment ต่อไปครับ ว้าว ประเทศกำลังพัฒนา ก้าวต่อไปและมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ เพื่อนใหม่อยู่ที่นี่ มาเชื่อมต่อกันเถอะ comment ต่อไปครับ หนึ่งในความฝันของฉันคือ จะได้มาเที่ยวประเทศไทย ประเทศไทยเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุด comment ต่อไปครับ โมโนเรลเจ๋งสุดๆ ฉันได้นั่งที่ลาสเวกัสเมื่อหลายปีก่อนจากโรงแรมฮิลตัน ฉันคิดว่ามันยังไม่ก้าวหน้าเท่าที่นี่ ขอบคุณสำหรับวิดีโอที่ยอดเยี่ยม comment ต่อไปครับ ยอดเยี่ยมเมื่อดูการพัฒนา ฉันหมายถึงงานถนนและโครงสร้างพื้นฐานในสถานที่นั้นมันช่างน่าทึ่งจริงๆเพื่อนของฉัน comment ต่อไปครับ เยี่ยมเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว comment ต่อไปครับ สถานที่สวยงาม ขอให้คุณขับรถอย่างปลอดภัย ในที่นี้ก็คือเจ้าของช่องได้ขับรถนะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอจากวิวบนรถนะครับ ที่ไปดูโครงสร้างของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนั่นเอง มาต่อกันที่ comment ต่อไปเลยนะครับ พัฒนาการดีมาก ดูสิ ฉันรักสิ่งนี้ ผู้คนมากมายจะได้รับประโยชน์จากสิ่งนี้ comment ต่อไปครับ วิวกรุงเทพยอดเยี่ยม หวังว่าจะได้มาเยือนในอนาคต พระเจ้าอวยพร comment ต่อไปครับ เป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณสำหรับการแชร์ comment ต่อไปก็เป็นทำนองเดียวกันนะครับ เป็นประเทศที่สวยงาม ขอบคุณสำหรับการแชร์วิดีโอนี้ ความเห็นต่อไปนะครับ การจราจรเหมือนกับฟิลิปปินส์ แต่มีการจัดระเบียบที่ดีกว่าเล็กน้อยบนท้องถนน comment ต่อไปครับ การก่อสร้างรถไฟบนถนนศรีนครินทร์นั้นหนักหน่วงมาก comment ต่อไปครับ กรุงเทพประเทศไทยนั้นสวยงามจริงๆ มีระบบขนส่งที่ดี comment ต่อไปครับ เป็นของชาวฟิลิปปินส์เช่นเดิมนะครับ เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ที่นั่นดูเงียบสงบ ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องนี้ comment ต่อไปครับ การจราจรก็เหมือนฟิลิปปินส์ แต่พวกเขาจะมีรถไฟโมโนเรล ขอให้คุณปลอดภัย comment ต่อไปครับ กรุงเทพมหานครสุดยอด comment ต่อไปครับ นำเสนอได้ยอดเยี่ยม ฉันหวังว่าสักวันฟิลิปปินส์จะโอเคกับรถไฟใต้ดินของเรา อันนี้เขาน่าจะหมายถึงโครงการรถไฟใต้ดินของกรุงมะนิลาของประเทศของเขาเองนะครับ comment ต่อไปครับ กรุงเทพที่สวยงามและน้ำใจของคนไทย ฉันหวังว่าฉันจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง comment ชาวต่างชาติท่านต่อไปนะครับ พวกเขามีสกายวอล์กที่ดีมาก มีถนนหลายสายกำลังก่อสร้าง ขอให้คุณเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ comment ท่านต่อไปครับ ว้าว นี่เป็นข่าวดี ฉันแน่ใจว่าจะสะดวกกว่าการนั่งรถมอเตอร์ไซค์ จะสะดวกกว่าการขับรถ โดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วน ฉันหวังว่าจะเปิดให้บริการในปีนี้ comment นี้น่าจะเป็นคนฟิลิปปินส์ที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยนะครับ รถไฟฟ้าสายสีชมพูจะเปิดให้บริการบางส่วนนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่วนเปิดทั้งสายน่าจะปีประมาณ หกห้าหกหก ประมาณนี้ครับ comment ท่านต่อไปครับ วิวสวยสุดๆ บนถนนการจราจรคล่องตัวมาก comment ต่อไปครับ ถนนดูวุ่นวายมากสำหรับฉัน วิวสวย ฉันเห็นรถมอเตอร์ไซค์แซงหน้ารถใหญ่ ฮ่าฮ่าฮ่าระวังด้วยนะพี่ชาย คอมเมนต์ต่อไปครับ คอมเมนต์นี้น่าสนใจครับ มีคนมาถามว่าคุณเคยอยู่กรุงเทพมานานแล้วหรือ คุณจะเปรียบเทียบระหว่างรถไฟของเราในฟิลิปปินส์อย่างไรเมื่อเทียบกับกรุงเทพ จากนั้นเจ้าของช่องนะครับได้เข้ามาตอบว่า เขาอาศัยอยู่มา สาม ปีแล้ว โมโนเรลเป็นระบบขนส่งที่วิ่งบนรางเดียว แล้วเขาก็ใช้พื้นที่น้อยลง ฉันคิดว่ารถไฟใต้ดินที่ฟิลิปปินส์เราสามารถจุผู้โดยสารมากกว่า สี่ถึงห้า เท่าเมื่อเทียบกับโมโนเรล อันนี้ก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ เป็นการเปรียบเทียบเอาโมโนเรลซึ่งเป็นรถไฟฟ้ารางเบานะครับ เป็น feeder หรือระบบขนส่งมวลชนรองไปเปรียบเทียบกับ รถไฟฟ้าใต้ดินซึ่งเป็นระบบขนส่งมวลชนหลัก ซึ่ง สามารถจุผู้โดยสารได้มากกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็ จะฟังดูแปลกๆหน่อยครับ คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ กรุงเทพสวยจัง ครับนั่นก็เป็นความเห็นของชาวต่างชาติ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับผมที่มีต่อรถไฟฟ้าสายสีชมพู ซึ่งกำลังมีการก่อสร้างกันอยู่ เดี๋ยวคลิปวิดีโอที่เป็นแหล่งที่มาของข้อมูลผมจะแปะไว้ให้ตรงคำอธิบายนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโออื่นๆจากช่อง Up Comment ขอขอบคุณมากครับ